สวัสดีและทักทายแฟนๆชาวลูกหนังทุกท่านกันด้วยครับ และเราก็กลับมาเจอกันทุกวันกับการวิเคราะห์ฟุตบอลของศุภชัย บอลเด็ดสำหรับโปรแกรมการวิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันอาทิตย์ที่ 5 พฤษภาคม 2567 และในวันนี้เองครับ ผมก็ได้มีเกมคู่ที่น่าสนใจมาฝากกันในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์มาให้ได้พิจารณากันถึง 6 คู่ด้วยกัน ส่วนจะเป็นคู่ไหนกันบ้างนั้น เรามาติดตามกันเลยครับ แต่ในช่วงนี้นะครับก่อนที่เราจะไปดูโปรแกรมกัน ผมก็ขอไปสรุปผลงานในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาก่อนครับสำหรับแนวทางและผลงานในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา ส่วนใหญ่ทั้งหมดก็จะเอียงซ้ายออกไปทางฝั่งเจ้าถิ่นแทบจะทุกคู่เลยนะครับส่วนแนวทางของเราที่มาเข้าเป้าตามนัดนั้น เกมแรกก็จะเป็นเกมที่ทัพปืนใหญ่อาร์เซนอลก็สามารถเปิดรังเอาชนะบอร์นมัธไปได้ด้วยสกอร์3-0 ซึ่งก็จึงทำให้ในตอนนี้ครับ พวกเขาก็ยังมีคะแนนนำแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ที่ 1 คะแนนเท่าเดิม เพราะเกมต่อมาในช่วง5ทุ่มครึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็สามารถเปิดรังเอาชนะทางด้านวูลแฮมตันไปได้ด้วยสกอร์5-1 ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับทัพตาหมีแอตเลติโกมาดริดก็สามารถบุกไปเบียดเอาชนะทางด้านมายอร์กาไปได้ด้วยสกอร์1-0 ก็จึงทำให้แนวทางของเราในเกมคู่นี้ก็ชี้ถูกจุดเข้าเป้าไปแบบใสๆไปครับ และพี่ๆท่านใดต้องการอัปเดตข้อมูลก่อนลงสนาม ก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ที่ Line ID @s74 ตัว หรือสามารถสแกน QR Code และลิงก์ที่ใต้ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ และกับเกมทั้ง 6 คู่ที่ได้มีมาฝากกันครับสำหรับเกมคู่แรกการท่าเรือ FC จะพบกับทางด้านชลบุรี FC เกมคู่ที่ 2 ครับไบรตันจะพบกับทางด้านแอสตันวิลล่าเกมคู่ที่ 3 เชลซีจะพบกับทางด้านเวสต์แฮม ยูไนเต็ดเกมคู่ที่ 4ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตพบกับทางด้านเลเวอร์คูเซ่นเกมคู่ที่ 5ลิเวอร์พูลจะพบกับสเปอร์และเกมคู่ที่ 6 คู่สุดท้ายครับ AS โรม่าจะพบกับทางด้านยูเวนตุสและก่อนที่เราจะไปฟังแนวทางกันครับก็ฝากกันไว้ด้วยกับช่องทางติดต่อ @s74 ตัว ที่เราจะได้ใช้เป็นช่องทางในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารกันเพิ่มเติมนะครับแล้วเราก็มาเริ่มกันก่อนที่เกมคู่แรกกับศึกไทยพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่6โมงเย็นครับโดยเกมคู่นี้สิงห์เจ้าท่าการท่าเรือ FC พวกเขาก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของฉลามชลชลบุรี FC ซึ่งกับราคาไม้กั้นก่อนเกมในคู่นี้ก็เปิดอยู่ที่ราคา 1 ลูกควบ 1 ลูกครึ่งครับและถ้าเราจะมาดูสถิติผลงาน head to head ในการเจอกันของเกมคู่นี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าผลงานที่ออกมาก็แทบจะเป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นที่สามารถเก็บชัยชนะไปได้มากกว่า ซึ่งกับผลงานที่ออกมาก็เป็นทางฝั่งการท่าเรือ FC ที่เป็นฝ่ายสามารถเอาชนะทางฝั่งทีมเยือนชลบุรี FC ไปได้ถึง 6 เกม และก็เป็นทางฝั่งชลบุรีเองครับที่พวกเขาก็สามารถเอาชนะการท่าเรือไปได้อีกเพียงแค่ 3 เกม และกับผลงานในการเจอกันในเกมนัดที่ผ่านมา ก็เป็นทางฝั่งการท่าเรือ FC ที่เป็นฝ่ายบุกไปเอาชนะทางด้านฉลามชลชลบุรี FC มาได้ด้วยสกอร์2-0 ซึ่งถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นในตอนนี้ ผลงานจาก 5 เกมที่ผ่านมาการท่าเรือ FC ก็ยังสามารถเก็บชัยชนะไปได้ 3 เกม โดยผลงานที่เหลือก็มีเกมที่พวกเขาบุกไปเสมอให้กับทางด้านทรูแบงคอกยูไนเต็ดมาได้ 1 เกม และก็ยังเปิดรังแพ้กับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดไปอีกเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น ซึ่งกับผลงานใน 2 เกมหลัง พวกเขาก็ยังสามารถบุกไปแก้ตัวด้วยการเอาชนะสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดไปในเกมฟุตบอลถ้วยมาได้ด้วยสกอร์2-1 และแถมก็ยังปิดท้ายด้วยการบุกไปเอาชนะทางด้าน BG ปทุมยูไนเต็ดมาได้อีกด้วยสกอร์3-1 ครับ ซึ่งก็จึงทำให้ผลงานประตูได้เสียในช่วง 5 เกมที่ผ่านมา สิงห์เจ้าท่าก็ยังยิงไปได้ถึง 9 ประตู และก็เสียไปเพียงแค่ 7 ประตูเท่านั้น และสำหรับผลงานของทางฝั่งทีมเยือนชลบุรี FC เอง ผลงานจาก 5 เกมที่ผ่านมาครับ พวกเขาก็เก็บชัยชนะจากเกมที่เจอกับทางด้านสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น ซึ่งกับผลงานใน 2 เกมหลัง ทัพฉลามชลชลบุรี FC ก็ยังสามารถบุกไปแบ่งแต้มจากทางด้าน BG ปทุมยูไนเต็ดมาได้ด้วยสกอร์1-1 และก็ยังปิดท้ายด้วยการพ่ายคารังให้กับทางด้านนครปฐมยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์1-0 ซึ่งก็จึงทำให้ผลงานประตูได้เสียในช่วง 5 เกมหลัง พวกเขาก็ยังยิงไปได้เพียงแค่ 4 ประตู และก็เสียไปอีก 4 ประตูเท่ากันครับ กับราคาไม้กั้นในเกมคู่นี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคา 1 ลูกควบ 1 ลูกครึ่งนะครับ โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลแทนในตอนนี้ก็เป็นทางฝั่งของทีมเยือนชลบุรี FC ที่พวกเขาก็ได้อัตราการจ่ายราคาค่าน้ำที่น้อยกว่า ซึ่งก็อยู่ที่ราคา 1.72 และสำหรับกับกระแสที่ทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ กระแสที่ออกมาก็ได้มีการปรับตัวเอ็นเอียงไปในทางฝั่งราคาเสมอกันและทางฝั่งของทีมเยือนมากกว่าในตอนนี้ ซึ่งจากกระแสที่ออกมามันก็ยังคงสอดคล้องกับมุมมองของผมเองครับที่แม้ว่าถ้าเรามองจากผลงานภาพรวมแล้วทางฝั่งของการท่าเรือ FC ก็อาจจะทำผลงานได้ดีกว่า แต่ถ้าเรามาดูกับผลงานในตอนนี้เองครับผลงานของฝั่งการท่าเรือก็กลับไม่ได้มีความสม่ำเสมอเท่าที่ควร เพราะถึงแม้ว่าอาจจะมีบางเกมที่พวกเขาจะเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะไปได้ แต่ถ้าพิจารณาในผลงานที่ผ่านมาแล้ว พวกเขาก็มักจะยิงคู่แข่งได้ไม่ค่อยขาดเกิน 1 ประตูขึ้นไปเลยครับ และกับในเกมนัดนี้ที่พวกเขาก็ต้องต้อนรับการมาเยือนของทางด้านชลบุรี FC ทีมที่มีผลงานภาพรวมอาจจะดูไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่ในตอนนี้ แต่ถ้าเราจะมาเน้นดูดีๆกับผลงานเฉพาะในเกมนัดเยือนแล้ว ทางฝั่งของชลบุรีเองก็มักจะทำผลงานได้ดีในเวลาที่เจอกับทีมใหญ่ และกับในเกมนัดนี้ครับที่เป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นก็ต้องเปิดราคาต่อมาถึงราคา1ลูกควบ1ลูกครึ่ง ซึ่งในส่วนตัวของผมเองแล้ว ผมก็ขอแนะนำว่าให้อยู่ทางฝั่งทีมเยือนชลบุรีน่าจะดีกว่า เพราะผมเองก็ยังคงคิดว่าพวกเขาก็น่าจะบุกมาเน้น เพื่อจะมีคะแนนในเกมนัดนี้ได้ครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ยูทัพฉลามชลหล่อปนชัยครับ เกมต่อมาครับ แล้วก็มาอยู่กันที่ศึกพรีเมียร์ลีกคู่ 2 ทุ่มตรง โดยในเกมนัดนี้เจ้าถิ่นไบรตันก็จะเปิดสนามอเมริกันเอ็กซ์เพรสคอมมูนิตี้สเตเดียมรับการมาเยือนของสิงห์ผยองแอสตันวิลล่าและกับเรทราคาไม้กั้นกดเกมที่เปิดมาในคู่นี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคาเสมอกันครับ ซึ่งถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นในตอนนี้ นี่ก็น่าจะเป็นช่วงเวลาที่ไม่ดีของทางฝั่งเจ้าถิ่นไบรตันเลยนะครับ หลังจากที่ในช่วงต้นฤดูกาลนั้น พวกเขาก็ออกสตาร์ทและทำผลงานได้ดีเกินคาด แต่พอหลังจากตัวผู้เล่นแกนหลักมีปัญหาการบาดเจ็บก็เลยทำให้ฟอร์มของพวกเขาก็แผ่วลงไปเลย ซึ่งถ้าเราจะมาดูผลงานในช่วง 5 เกมที่ผ่านมา ทางฝั่งเจ้าถิ่นไบรตันนั้น พวกเขาก็ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะมาได้เลยแม้แต่เกมเดียว โดยผลงานที่ทำได้ดีที่สุดนั้นก็น่าจะเป็นเกมที่พวกเขาบุกไปแบ่งแต้มมาจากทางด้านเบรนท์ฟอร์ดและเบอร์ลี่มาได้ ส่วนในผลงานที่เหลือครับไบรตันก็ยังแพ้มาให้ทั้งอาร์เซนอลแมนเชสเตอร์ซิตี้และบอร์นมัธมาในเกมนัดล่าสุดครับ ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนแอสตันวิลล่าเอง ผลงานจาก 5 เกมที่ผ่านมาครับ พวกเขาก็ยังสามารถเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่ 2 เกมเท่านั้น โดยในผลงานที่เหลือก็มีเกมที่เสมอกับเชลซีไป 1 เกม และก็มีเกมที่แพ้ในศึกฟุตบอลถ้วยยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกให้กับทางด้านลิวและโอเบรกอสไปแค่นั้น ซึ่งกับผลงานใน 2 เกมหลังครับแอสตันวิลล่าก็ยังเปิดรังเสมอให้กับเชลซีไปด้วยสกอร์2-2 และก็ยังเปิดรังแพ้กับทางด้านโอลิมเปียกอสไปด้วยสกอร์4-2 ครับ แต่ถ้าเราจะมาดูผลงานสถิติ head to head ที่ทั้งคู่เจอกันในช่วง 10 เกมหลัง ผลงานที่ออกมาก็แทบจะเรียกได้ว่า ทางฝั่งเจ้าถิ่นก็มักจะไม่ถูกโฉลกกับการเจอกับทางฝั่งทีมเยือนแอสตันวิลล่าเลยนะครับ เพราะจากสถิติผลงานที่ออกมาเจ้าถิ่นไบรตันก็สามารถเก็บชัยชนะในเกมที่เจอกับทางด้านแอสตันวิลล่าไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น โดยในผลงานที่เหลือก็เป็นเกมที่เสมอกันไป 3 เกม และแอสตันวิลล่าก็สามารถเอาชนะทางด้านไบรตันไปได้ทั้งหมดอีก 6 เกม ซึ่งกับผลงานในการเจอกันในเกมนัดล่าสุดครับไบรตันก็เป็นฝ่ายบุกไปแพ้ให้กับทางด้านแอสตันวิลล่ามาถึงสกอร์6-1เลยครับ เราตัดสลับมาดูทางด้านความพร้อมก่อนเกมของวันนี้กันบ้างนะครับ ซึ่งในเกมนัดนี้ทางฝั่งเจ้าถิ่นไบรตันจากรายงานล่าสุดที่ได้มา พวกเขาก็ยังคงมีปัญหาอาการตัวผู้เล่นบาดเจ็บอยู่ด้วยกันถึง 9 รายได้แก่ อดัม ลาลาน่า อีแวน เฟอร์กูสัน แจ็ค ฮินเชวูด เจมส์ มิเนอร์ แยน พอฟานเฮเก้ คารุ มิโตมะ เพอร์วิส เอสตุปิยาน ซอรี่ มาร์ช และทาริฟ แลมตี้ โดยที่ในเกมนัดนี้ครับกุนซือของพวกเขาอย่างโรเบโต เดซาบี้ก็น่าจะทัพให้ลูกทีมมาในระบบแผนเก่ง 4-2-3-1 โดยที่ในเกมนัดนี้ครับตัวหลักๆอย่างทางด้านแดนนี่ เวลเบก บิลลี่ กิลมอร์ ปาสกาลโกส จาคอบโมเดอร์ เจ้าเปโด และซีมงเอดิก้านั้น ก็น่าจะได้ลงสนามกันอย่างครบครัน โดยที่จะได้คู่เซนเตอร์แบ็กในวันนี้ก็จะเป็นทางด้านลูอิส ดัง และอดัม เวบสเตอร์ ส่วนทางด้านฝากฝั่งทีมเยือนสินพยองแอสตันวิลล่าในเกมนัดนี้ จากรายงานที่ได้มา พวกเขาก็ยังคงมีตัวผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ด้วยกันถึง 7 รายได้แก่อเล็กซ์ โมเรโน บูบาก้า กามารา เอมิเลียโน บูเอนเดีย จาคอบ แลมซี่ คอร์นี่ เฮาส์ ไทรอน มิง และยูริ เตเลมอง โดยที่ในเกมนัดนี้ครับกุนซือของพวกเขาอย่างทางด้านอูไน เอเมรี่ก็น่าจะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบ 4-4-1-1 ซึ่งในเกมนัดนี้ครับตัวหลักๆของทางฝั่งเจ้าถิ่นก็จะได้ลงสนามกันอย่างครบครันแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นทางด้านเอสลีย์ คอนซา เปาตอเลส จอห์น แม็กกิน ดักลาส ลุย ลีออน ไบลี่ นิโคโล ซานิโอโล และศูนย์หน้าตัวเป้าทีมชาติอังกฤษอย่างทางด้านโอลี่ วัตกินสำหรับเรทราคาแฮนดิแคปในเกมคู่นี้ก็ยังเปิดมาอยู่ที่ราคาเสมอกันนะครับ โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลแทนในตอนนี้ก็เป็นทางฝั่งของทีมเยือนแอสตันวิลล่าครับที่พวกเขาก็ได้อัตราการจ่ายราคาค่าน้ำที่น้อยกว่า ซึ่งก็อยู่ที่ราคา 1.80 และสำหรับกับกระแสที่ทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอียงไปในทางฝั่งของทีมเยือนมากกว่าเช่นกัน และแม้ว่ากระแสอาจจะได้เอียงออกไปในทางฝั่งของทีมเยือนอยู่ก็จริง แต่ถ้าเรามาดูจากสถิติผลงานภาพรวมแล้ว แม้ว่าผลงานใน 5 เกมหลังของทางฝั่งแอสตันวิลล่าพวกเขาก็อาจจะสามารถเก็บชัยชนะมาได้ถึง 2 เกมก็ตาม แต่ถ้าเรามาดูผลงานกับเกมนัดเยือนแล้วครับ ผลงานของแอสตันวิลล่านั้นมันก็ไม่ได้ดีกว่าทางฝั่งเจ้าถิ่นเลย เพราะถึงแม้ว่าผลงานภาพรวมของทางไบรตันพวกเขาอาจจะไม่สามารถเอาชนะใครมาได้ก็จริง แต่ถ้ากับเกมในรังแล้วทางฝั่งของไบรตันเอง พวกเขาก็เพิ่งจะมีเกมที่แพ้กับทางด้านอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปเท่านั้น และที่สำคัญครับ พวกเขาก็ยังสามารถเอาชนะมาได้ทั้งโรม่านอตติงแฮมฟอเรสต์หรือแม้กระทั่งคริสตัลพาเลซและมาในเกมนี้เองครับที่ทางฝั่งเจ้าถิ่น แม้ว่าพวกเขาอาจจะมีอันดับที่เป็นรองกว่า แต่ถ้าดูจากเรทราคาที่เปิดมาราคาเสมอกันนั้น ผมก็แนะนำให้อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นก็น่าจะมีสิทธิ์ที่จะเก็บชัยชนะและกินราคาไปได้มากกว่าครับ เพราะอย่างน้อยๆยังไงผมก็ยังคงมองว่า ถึงเวลาลงสนามจริงทางฝั่งของทีมเยือนแอสตันวิลล่าก็อาจจะมีการปรับผู้เล่น ซึ่งพวกเขาก็ยังคงต้องมีเกมกลางสัปดาห์ให้ต้องห่วง เพราะจะต้องออกไปเยือนทางด้านโอลิมเปียกอสในศึกคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบรองชนะเลิศครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่ไบรตันเน้นในรังได้ครับ มาถึงเกมในคู่ที่ 3 ครับ แล้วก็จะอยู่กันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่2ทุ่มตรงอีกหนึ่งคู่ โดยในเกมคู่นี้สิงโตน้ำครามเชลซีก็จะเปิดสนามสแตมฟอร์ดบริดจ์รับการมาเยือนของทัพขุนค้อนเวสต์แฮมและกับราคาไม้กั้นก่อนเกมที่เปิดมาในคู่นี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคา1ลูกครับและถึงแม้ว่าเกมในนัดนี้ครับจะเป็นการเจอกันของทีมที่มีอันดับใกล้เคียงกันมากๆเพราะทางฝั่งเจ้าถิ่นเชลซีในตอนนี้พวกเขาก็รั้งอยู่อันดับที่ 8 ของตารางและทางฝั่งเวสต์แฮมในตอนนี้เองครับพวกเขาก็ยังคงรั้งอยู่อันดับที่ 9 ของตารางแต่ทว่ากับผลงานที่ออกมาในตอนนี้ผลงานของทั้งคู่ก็แตกต่างกันเหลือเกินครับเพราะแม้ว่าผลงานภาพรวมจาก 5 เกมที่ผ่านมาทางฝั่งเจ้าถิ่นเชลซีอาจจะเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่ 2 เกมโดยมีเกมที่เสมอไป 1 แล้วก็แพ้ไปอีก 2 เกมแต่ถ้าเราจะมาเจาะดูเฉพาะกับผลงานกับเกมเฝ้ารังของพวกเขาแล้วผลงานของเชลซีเองพวกเขาก็ยังมีผลงานที่ยังไม่แพ้ใครติดต่อกันมาถึง 8 เกมติดแถมยังไม่พอครับก็ยังเป็นการเก็บชัยชนะไปได้ถึง 6 เกมซึ่งกับผลงานใน 2 เกมหลังเชลซีก็ยังสามารถเปิดรังเอาชนะทางด้านทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันไปได้ด้วยสกอร์6-0 และก็ยังสามารถเปิดรังเอาชนะทางด้านไก่เดือยทองสเปอร์ไปได้ด้วยสกอร์2-0 ก็จึงทำให้ผลงานในการผลิตสกอร์ในช่วง 5 เกมที่ผ่านมานั้นเชลซีก็ยังสามารถยิงถล่มประตูใส่คู่แข่งไปได้ถึง 18 ประตูด้วยกันครับซึ่งถ้าเราจะมาดูผลงานของทางฝั่งทีมเยือนเวสต์แฮมในตอนนี้ผลงานภาพรวมจาก 5 เกมที่ผ่านมาพวกเขาก็ยังไม่สามารถเก็บชัยชนะมาได้เลยแม้แต่เกมเดียวโดยที่พวกเขาเองครับก็ทำได้เพียงแค่เสมอไป 2 เกมแล้วก็แพ้ไปอีก 3 เกมและกับผลงานในเกมนัดที่ผ่านมาเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็เพิ่งจะเปิดรังแบ่งแต้มให้กับทางด้านทัพหงแดงลิเวอร์พูลไปด้วยสกอร์2-2 แต่ทว่าถ้าเราจะมาเจาะดูผลงานกับเฉพาะในเกมนัดเยือนแล้วทางฝั่งขุนค้อนเวสต์แฮมพวกเขาก็ยังสามารถเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นซึ่งในส่วนผลงานที่เหลือของพวกเขาเองครับพวกเขาก็ยังเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปทั้งหมดทั้ง 4 เกมและกับผลงานใน 2 เกมหลังเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็ยังบุกไปแพ้กับทางด้านเลเวอร์คูเซ่นมาในเกมยูโรปาลีกมาด้วยสกอร์2-0แถมพวกเขาเองก็ยังปิดท้ายด้วยการบุกไปโดนคริสตัลพาเลซอัดมาอีกด้วยสกอร์5-2 ซึ่งก็จึงทำให้ผลงานประตูได้เสียในตอนนี้ครับเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็ยังยิงไปได้เพียงแค่ 7 ประตูและก็เสียไปถึง 13 ประตูด้วยกันเรามาดูทางด้าน line up ความพร้อมก่อนเกมของคู่นี้กันบ้างนะครับซึ่งในเกมนัดนี้จากรายงานที่ได้มาทางฝั่งของเจ้าถิ่นเชลซีพวกเขาก็ยังมีตัวผู้เล่นที่ยังคงมีการบาดเจ็บอยู่ด้วยกันถึง 14 รายได้แก่เอเซล ดิซาซี่เบนชีเวลคานี่ชูเมกาคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูเอนโซเฟอร์นันเดสเลสลี่โกชูเลวี่โควิลมาโลกุสโตราฮิมเซอร์ลิงลีสเจมโรเบิร์ตซานเชสโรมิโอลาเวียเตียโกซิวาและเวสลีย์โฟฟานาซึ่งในเกมนั้นนี้ครับกุนซือของพวกเขาอย่างทางด้านมาริซิโอโปรเชติโนก็น่าจะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบ 4-2-3-1 โดยตัวผู้เล่นที่ลงสนามในเกมนัดนี้ก็จะเป็นตัวชุดเดิมในเกมในนัดที่ผ่านมานะครับโดยก็จะนำทัพมาโดยคอนอร์ กาลาเกอร์ มอยเซส ไคเซโด มิไฮโร มูดิช โนนี่ มาดูกี้ นิโคลัส แจ็กสัน และกองกลางตัวปั้นเกมคนสำคัญอย่างทางด้านโคพาเมอร์ ส่วนทางด้านฟากฝั่งทีมเยือนทัพขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดเองในเกมนัดนี้ทางด้านกุนซืออย่างเดวิดมอยก็จะหมดสิทธิ์ใช้งาน2ผู้เล่นอย่างคอนสแตนตินอส มาโรปานอสเซนเตอร์แบ็กทีมชาติกรีซและนายเยฟ อากูดเซนเตอร์แบ็กตัวหลักชาวโมร็อกโกที่ยังคงมีปัญหาการบาดเจ็บด้วยกันทั้งคู่ก็คาดว่าพวกเขาก็น่าจะมาในระบบ 4-2-3-1 โดยคู่เซนเตอร์แบ็กในเกมนัดนี้ก็จะเป็นเคิร์สซูมายืนคู่กับแอเจโลออกบอนนาโดยที่ก็จะมี 2 กองกลางตัวรับอย่างโทมัสซูเชกและเอซันอาวาเลสซึ่งก็จะมี3ประสานขับเคลื่อนเกมในแดนบนอย่างลูคัส ปาเกตาเจอรอดโบเวนและโมฮัมเหม็ดคูดุสแถมในเกมนัดนี้ครับพวกเขาก็จะยังคงใช้งานมิเชลอันโตนิโอศูนย์หน้าชาวเจเมกาที่จะได้ลงสนามเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าในเกมนัดนี้อย่างต่อเนื่องครับกับราคาไม้กั้นในเกมคู่นี้เรทราคานั้นก็ยังคงเปิดมาอยู่ที่ราคา1ลูกครับโดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำผลแทนในตอนนี้ก็เป็นทางฝั่งของทีมเยือนทัพขุนค้อนเวสต์แฮมที่พวกเขาก็ได้อัตราการจ่ายราคาค่าน้ำที่น้อยกว่าซึ่งก็อยู่ที่ราคา 1.92 และสำหรับกับกระแสทิศทางในฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้เองกระแสที่ออกมาก็ได้มีการเอียงไปทางฝั่งของทีมเยือนมากกว่าในตอนนี้และสำหรับศึกลอนดอนดาร์บี้ในเกมคู่นี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าจะไม่มีใครยอมใครแน่นอนแม้ว่าทางฝั่งเชลซีอาจจะเอาชนะสเปอร์มาได้เกมนัดที่ผ่านมาก็จริงแต่ทว่าผลงานของทางฝั่งเวสต์แฮมเองพวกเขาก็เพิ่งจะแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวจาก3เกมหลังสุดแถมยังไม่พอครับกับการเจอกันในช่วง2เกมหลังทางฝั่งของเจ้าถิ่นเชลซีก็ยังไม่เคยสามารถเอาชนะเวสต์แฮมมาได้เลยและกับเรทราคาที่เปิดออกมาให้ทางฝั่งเจ้าถิ่นเป็นต่อสูงถึงอีกรอบครับและกับเรทราคาที่เปิดออกมาให้ทางฝั่งเจ้าถิ่นเป็นต่ออยู่สูงถึงราคา1ลูกแบบนี้ทางที่ดีก็อยู่ทางฝั่งทีมเยือนก็น่าจะมีลุ้นกว่าครับเพราะอย่างน้อยๆผมเองก็ยังคงมองว่าทางฝั่งทีมเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดก็น่าจะบุกมาแบ่งแต้มไปได้หรือไม่แน่ถ้าพวกเขาจะแพ้ก็ไม่น่าจะแพ้ขาดเกิน1ประตูขึ้นไปอย่างแน่นอนครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อยู่ทัพขุนค้อนยืนรอช้อนแต้มครับ มาต่อกันที่เกมคู่ที่ 4 ครับ กับศึกบุนเดสลีกาเยอรมัน โดยทางฝั่งเจ้าถิ่นไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตก็จะเปิดรังรับการมาเยือนของทีมแชมป์อย่างทัพห้างขายยาเลเวอร์คูเซ่นซึ่งกับราคาไม้กั้นก่อนเกมที่เปิดมาในคู่นี้ก็เปิดอยู่ที่ราคาครึ่งลูกครับ และสำหรับผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นในตอนนี้ ผลงานภาพรวมจาก 5 เกมที่ผ่านมาไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น โดยในผลงานที่เหลือพวกเขาก็มีเกมที่เสมอไป 2 เกมแล้วแพ้ไปอีก 2 เกม ซึ่งกับผลงานใน 2 เกมหลังไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตก็ยังเปิดรังเอาชนะทางด้านเอาส์บวกมาด้วยสกอร์3-1 และก็บุกแพ้กับทางด้านทัพเสือใต้ไบเยิร์นมิวนิกมาอีกด้วยสกอร์2-1 ครับ แต่ส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่นในตอนนี้ ผลงานภาพรวมจาก 5 เกมที่ผ่านมา พวกเขาก็ยังเก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่ 2 เกมเท่านั้น โดยในผลงานที่เหลือพวกเขาก็ยังมีเสมอกับคู่แข่งมาทั้งหมด 3 เกมครับ ซึ่งกับผลงานใน 2 เกมหลังสุดเลเวอร์คูเซ่นก็ยังเปิดรังเสมอให้กับทางด้านทัพม้าขาวสตุ๊ตการ์ทมาด้วยสกอร์2-2 และก็ยังปิดท้ายด้วยการบุกไปเอาชนะทัพหมาป่าแห่งกรุงโรมอย่างโรม่ามาในศึกยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศมาด้วยสกอร์2-0 ครับ และสำหรับทางด้านความพร้อมก่อนเกมของคู่นี้นะครับ ซึ่งทางฝั่งเจ้าถิ่นไอทรัคแฟรงก์เฟิร์ตจากรายงานที่ได้มา พวกเขาก็ยังคงมีตัวผู้เล่นที่ยังมีการบาดเจ็บอยู่ด้วยกันถึง 4 รายได้แก่ เมดี้ลูเน่ นามดี้คอริน ซาซาคาไลซิส และเซบาสเตียนโลดี โดยที่ในเกมนี้ครับกุนซืออย่างดีโน่ทรอปโมเลอร์ก็น่าจะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบ 3-4-2-1 โดยที่ในเกมนัดนี้ครับในแผงแดนกลางพวกเขาก็จะกลับมาใช้ความสดของทางด้านฮูโก้ลาสันที่จะได้ยืนคู่กับทางด้านเอลเยสคิลลี่โดยที่จะมีมาริโอเกอร์เซ่และโอมามามูสคอยเป็น2ตัวขับเคลื่อนเกมสนับสนุนศูนย์หน้าตัวเป้าในเกมด้านนี้อย่างอูโกเอกิติเก้ส่วนทางด้านฝากฝั่งทีมเยือนทัพห้างขายยาเลเวอร์คูเซ่นนั้นในเกมนัดนี้จากรายงานล่าสุดที่ได้มาพวกเขาก็ไม่มีตัวผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนแต่อย่างใดซึ่งในเกมนัดนี้ครับก็คาดว่าพวกเขาก็น่าจะมาในระบบ 3-4-2-1 โดยที่พวกเขาก็น่าจะ drop มิดฟิลด์ตัวหลักไว้ใช้งานในเกมนัดหน้าโดยในเกมนัดนี้ก็ส่งทางด้าน XCL ปราซิออสยืนคุมแดนกลางร่วมกับกรานิตชากาโดยจะให้โจนาสฮอปมันและอามีนอาดิลคอยเป็น2ประสานตัวปั้นเกมสนับสนุนศูนย์หน้าตัวเป้าในเกมนัดนี้อย่างแพทริกชิกกับราคาไมก้าในเกมคู่นี้ครับเหรียญราคาแรกก็เปิดอยู่ที่ราคาครึ่งลูกแต่ทว่าในตอนนี้เองราคาที่เปิดมานั้นก็ได้มีการขยับปรับตัวลงมาเหลืออยู่เพียงแค่ราคาปอปาตากลมเท่านั้นและกับกระแสที่ทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้เองกระแสที่ออกมาก็ได้มีการเอียงไปในทางฝั่งของเจ้าถิ่นมากกว่าอยู่ในตอนนี้สำหรับผลงานของทางฝั่งทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่นเองครับพวกเขาก็ยังคงทำผลงานได้ตามเป้าอยู่หลังจากที่พวกเขาก็ยังไม่แพ้ใครมาเลยในซีซั่นนี้แม้ว่าอาจจะมีบางเกมที่ก็มักจะจัดทีมสำรองลงสนามบ้างแต่ถึงอย่างไรก็ดีครับถ้าดูจากคุณภาพของนักเตะแล้วในปีนี้ทั้งตัวจริงตัวสำรองคุณภาพของทั้งคู่ก็ไม่ได้มีคุณภาพที่แตกต่างกันเท่าไหร่และแม้ว่าในเกมนั้นเองครับพวกเขาก็อาจจะต้องออกไปเยือนก็จริงแต่ถ้ามาดูรวมๆจากฟอร์มของทางฝั่งเจ้าถิ่นแฟรงก์เฟิร์ตแล้วฟอร์มของพวกเขาก็ไม่ได้น่ากลัวและก็ไม่นิ่งเท่าไหร่เพราะจากการที่เก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่เกมเดียวจาก6เกมหลังนั้นก็ไม่น่าจะทำให้ทางฝั่งเลเวอร์คูเซ่นพังในเกมนัดนี้ได้ครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ผมจึงขอชี้ชัดไปที่อิงฝั่งเลเวอร์คูเซ่นฟอร์มก็ยังดูเด่นกว่าครับ เกมในคู่ที่ 5 เราก็จะอยู่กันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอีกหนึ่งคู่ครับ ซึ่งในเกมนัดนี้ทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลก็จะเปิดสนามแอนฟิลด์รับการมาเยือนของไก่เดือยทองสเปอร์ และสำหรับราคาไม้กั้นก่อนเกมที่เปิดมาในคู่นี้ก็เปิดมาอยู่ที่ราคา 1 ลูกควบ 1 ลูกครึ่งครับ ซึ่งถ้าเราจะมาดูผลงานภาพรวมของทัพฝั่งเจ้าถิ่นในตอนนี้ ผลงานภาพรวมจาก 5 เกมที่ผ่านมาทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้ถึง2เกมครับ ซึ่งในผลงานที่เหลือก็มีเกมที่พวกเขาเสมอไป 1 เกมแล้วแพ้ไปอีก 2 เกมเช่นกัน และกับผลงานในเกมนัดที่ผ่านมาลิเวอร์พูลก็เพิ่งจะบุกไปแบ่งแต้มจากทางด้านขุนคอนเวสต์แฮมมาได้ด้วยสกอร์2-2 แต่ถ้าเราจะมาเจาะดูเฉพาะกับผลงานในเกมเฝ้ารังเองแล้ว แม้ว่าทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลจะมีเกมที่สามารถเก็บชัยชนะมาได้ 3 เกมติดต่อกัน จากการเอาชนะทางด้านสปาร์ตาปรากไบรตันและเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดมาได้ แต่ทว่ากับผลงานใน 2 เกมที่ผ่านมาครับทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลก็กลับเปิดรังแพ้จากเกมที่เจอกับทางด้านอาตาลันตาไปด้วยสกอร์3-0 และก็ยังพลาดท่าเปิดรังแพ้กับทางด้านคริสตัลพาเลซไปด้วยสกอร์1-0 และด้วยผลงานแบบนี้เองครับก็จึงทำให้ผลงานในการทำเงินของพวกเขาในช่วง 5 เกมหลังทัพหงส์แดงเองก็ยังทำกำไรให้นักลงทุนไปได้เพียงแค่เกมเดียวจาก 5 เกมหลังสุดสำหรับผลงานของทางฝั่งทีมเยือนสเปอร์ในตอนนี้ ผลงานภาพรวมจาก 5 เกมที่ผ่านมา พวกเขาก็เก็บชัยชนะไปได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น แถมยังไม่พอครับในผลงานใน 3 เกมหลัง ผลงานของพวกเขาก็ยังเป็นฝ่ายพ่ายแพ้กับคู่แข่งไปทั้งหมด 3 เกม และถ้าเราจะมาดูผลงานเฉพาะกับผลงานในเกมนัดเยือนเองแล้ว ผลงานจาก 5 เกมที่ผ่านมาไก่เดือยทองสเปอร์ก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่เกมเดียวเช่นกัน และกับผลงานใน 2 เกมหลัง พวกเขาก็ยังบุกไปแพ้กับทางด้านนิวคาสเซิลมาด้วยสกอร์ 4-0 และก็ยังปิดท้ายด้วยการบุกไปแพ้กับทางด้านสิงโตต้นคามเชลซีมาอีกด้วยสกอร์ 2-0 ซึ่งผลงานแบบนี้เองครับก็จึงทำให้ผลงานในการทำเงินทำกำไรให้นักลงทุนในช่วง 5 เกมหลังนั้น ทางฝั่งสเปอร์ก็ยังสามารถทำกำไรให้นักลงทุนไปได้เพียงแค่เกมเดียวเช่นกัน เราสลับตัดมาดูทางด้านความพร้อมก่อนเกมของคู่นี้กันบ้างนะครับ ซึ่งในเกมนัดนี้ทางฝั่งเจ้าถิ่นทัพหงแดงลิเวอร์พูลพวกเขาก็หมดสิทธิ์ใช้งานทางด้านเบนโดก คอนเนอร์แบลลี่ เทียโกโชตา โจเอลมาติฟ และเทียโกคันทราที่ตัวผู้เล่นทั้งหมดทั้ง 5 ราย ก็ยังคงมีปัญหาการบาดเจ็บอยู่ในตอนนี้ และสำหรับแผนผังการจัดทัพนั้น ก็คาดว่ากุนซืออย่างเจอร์เกนคล็อปก็น่าจะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบ 4-3-3 โดยที่ใน 3 ประสานแดนกลางในเกมนัดนี้ พวกเขาก็ส่งทางด้านไรอันกาเวนแบกลงสนามออกสตาร์ทเป็นตัวจริง โดยก็จะร่วมเล่นร่วมกันกับวาตารุเอนโดและอเล็กซิสแม็กอลิเซอร์ซึ่งในส่วนของ 3 ประสานแดนบนในเกมนัดนี้ ก็จะเป็นทางด้านโมฮัมเหม็ดซาร่าที่จะได้ลงสนามออกสตาร์ทเป็นตัวจริง โดยที่เขานั้นก็จะยืนเล่นร่วมกันกับลุยดิอาสและโคดี้กาโปครับ ส่วนทางด้านฝากฝั่งทีมเยือนเอง ในเกมนัดนี้จากรายงานที่ได้มา พวกเขาก็ยังคงมีตัวผู้เล่นที่ยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ด้วยกันถึง 7 รายได้แก่อัลไฟไวท์แมน เบนเดวิส เดสตินีอูโดกี้ เฟเซอร์ฟอสเตอร์ มานอร์โซโลมอน ไลอันเซซิยง และทิโมแวนเนอร์ครับ และในเกมนัดนี้ครับ ก็คาดว่าอังเก้ปอสเซงคูก็น่าจะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบ 4-2-3-1 โดยที่คู่มิดฟิลด์ตัวคุมเกมในแดนกลางในนัดนี้ พวกเขาก็ใช้งานทางด้านโรดิโกเบนทานคู ยืนคู่กับปีแอร์เอมิลฮอยแบก โดยที่จะมี3ประสานมิดฟิลด์ตัวทำเกมอย่างเดยานคูลูเซฟสกี้ เบรนเนนจอห์นสัน และเจมส์แมดิสัน ที่จะได้ลงสนามออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในเกมนัดนี้ครับ และสำหรับตำแหน่งศูนย์หน้าตัวเป้าในเกมนัดนี้ ก็จะยังคงเป็นของศูนย์หน้ากัปตันทีมเจ้าเดิมอย่างซอนเฮงมิน กับไมก้าในเกมคู่นี้ครับ ก็ยังคงเปิดมาอยู่ที่ราคา 1 ลูกควบ 1 ลูกครึ่ง โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำแทนในตอนนี้ จากราคาที่เปิดมาก็ยังเป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นหงแดงลิเวอร์พูลครับ ที่พวกเขาก็ได้อัตราการจ่ายราคาค่าน้ำที่น้อยกว่า ซึ่งก็อยู่ที่ราคา 1.89 และสำหรับกับกระแสที่ทางในฟากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ กระแสที่ออกมาก็ยังคงมีการเอียงไปทางฝั่งของเจ้าถิ่นทัพหงแดงมากกว่า และสำหรับในเกมนัดนี้ครับก็น่าจะเป็นเกมในรังนัดรองสุดท้ายของทางฝั่งเจ้าถิ่นแล้ว แต่ถ้าว่าในเกมนัดนี้เองมันก็อาจจะมีสิทธิ์ที่ทางฝั่งเจ้าถิ่นอาจจะมีผลงานที่ได้ดั่งใจก็ได้ครับ ซึ่งเหตุผลนั้นมันก็น่าจะมาจากฟอร์มของพวกเขาเองในตอนนี้ครับ ที่ผลงานในช่วง 2 เกมหลังลิเวอร์พูลก็ยังคงไม่สามารถเก็บชัยชนะมาได้เลย และแม้ว่าทางฝั่งทีมเยือนอย่างสเปอร์เองอาจจะพลาดท่าแพ้ไปในทั้งหมด 3 เกมหลัง แต่ทว่าในผลงานภาพรวมในแต่ละเกมนั้น ผลงานของสเปอร์ก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าทางฝั่งของคู่ต่อสู้เลย และสิ่งที่ขาดไปของพวกเขาก็จะยังคงเป็นเพียงแค่ความเฉียบคมเท่านั้นครับ และมาในเกมนั้นนี้เองที่กับเรทราคาก็เปิดออกมาสูงถึงราคา 1 ลูกควบ 1 ลูกครึ่งอยู่แบบนี้ ทางที่ดีผมก็ขอแนะนำให้อยู่ทางฝั่งทีมเยือนก็น่าจะดีกว่าครับ เพราะอย่างน้อยๆผมก็ยังคงมองว่าสเปอร์ก็น่าจะบุกมาสู้กับทางฝั่งเจ้าถิ่นได้มัน และที่สำคัญพวกเขาก็ไม่น่าจะแพ้กับทางฝั่งเจ้าถิ่นลิเวอร์พูลขาดเกิน 1 ประตูขึ้นไปอย่างแน่นอนครับ ดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่สเปอร์อาจจะเจอชัยได้ครับ และก็มาถึงเกมคู่สุดท้ายของเราในวันนี้นะครับ โดยในเกมนัดนี้เจ้าถิ่นทัพหมาป่าแห่งกรุงโรมอย่างโรม่า พวกเขาก็จะเปิดสนามสตาดิโอโอลิมปิโกรับการมาเยือนของทัพม้าลายแห่งตูรินอย่างยูเวนตุส และกับราคาไม้กั้นก่อนเกมที่เปิดมาในคู่นี้ ราคาก็เปิดอยู่ที่ราคาเสมอกันครับ ซึ่งถ้าเราจะมาดูสถิติผลงาน head to head ในการเจอกันในช่วง 10 เกมที่ผ่านมา ก็ต้องบอกเลยนะครับ แม้ว่าผลงานในช่วงหลังๆ ทั้งคู่ก็อาจจะมีผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะและเสมอกันไป แต่ถ้าเรามาดูจากผลงานในภาพรวมแล้ว ทางฝั่งทีมเยือนอย่างยูเวนตุสก็มักจะเป็นฝ่ายที่ทำผลงานได้ดีกว่าในการเจอกับทางฝั่งโรม่า เพราะจากสถิติที่ออกมายูเวนตุสก็ยังสามารถเก็บชัยชนะเหนือโรม่าไปได้ถึง 6 เกม ซึ่งก็จะมีเกมที่ทั้งคู่เสมอกันไป 2 เกม และทางฝั่งเจ้าถิ่นโรม่าก็ยังเป็นฝ่ายเก็บชัยชนะเหนือทางด้านยูเวนตุสไปได้อีก 2 เกม และสำหรับผลงานในการเจอกันในเกมนัดล่าสุดครับ ผลงานก็เป็นทางฝั่งยูเวนตุสที่พวกเขาก็สามารถเปิดรังเอาชนะโรม่าไปได้ด้วยสกอร์1-0 และในส่วนผลงานของทางฝั่งเจ้าถิ่นในตอนนี้ ผลงานภาพรวมจาก 5 เกมที่ผ่านมาทัพหมาป่าโรม่าก็ยังสามารถเก็บชัยชนะไปได้ 2 เกม โดยในผลงานที่เหลือก็เป็นเกมที่พวกเขาก็ทำได้เสมอไป 1 เกม แถมในตอนนี้ก็ยังแพ้ไปอีก 2 เกมด้วยกันครับ ซึ่งกับผลงานใน 2 เกมหลัง พวกเขาก็ยังบุกไปแบ่งแต้มจากทางด้านนาโปลีมาด้วยสกอร์2-2 และก็ยังเปิดรังแพ้กับทางด้านไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาในเกมยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรกมาด้วยสกอร์2-0 ซึ่งในส่วนผลงานของทางฝั่งทีมเยือนตอนนี้ ผลงานภาพรวมจาก 5 เกมที่ผ่านมาทัพมาลายูเวนตุสก็ยังสามารถเก็บชัยชนะมาได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น โดยในผลงานที่เหลือก็เป็นการที่เสมอไปถึง 3 เกม และก็มีเกมที่แพ้ไปอีก 1 เกมครับ ซึ่งกับผลงานใน 2 เกมหลังสุด พวกเขาก็บุกไปแพ้กับทางด้านลาซิโอมาด้วยสกอร์2-1 และก็ยังปิดท้ายด้วยการเปิดรังเจ๊าจืดให้กับทางด้านทัพปีศาจแดงดำเอซีมิลานไปด้วยสกอร์0-0 และสำหรับ line up ที่ออกมาของเกมคู่นี้ทางฝั่งเจ้าถิ่นทัพหมาป่าโรม่าจากรายงานล่าสุดที่ได้มา พวกเขาก็ไม่มีปัญหาตัวผู้เล่นที่มีอาการบาดเจ็บหรือตีโทษแบนแต่อย่างใด ซึ่งในเกมนัดนี้ครับกุนซือของพวกเขาอย่างทางด้านดานิเอเล่ เดลอซี่ก็น่าจะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบ 4-3-3 โดยที่ 3 ประสานแดนกลางในเกมนัดนี้ พวกเขาก็จะวางทางด้านลอเรนโซ ปายกินีไรอัน คริสตันเต้ และเลอันโด ปราเดส เป็น 3 ประสานหัวใจหลักในแดนกลาง โดยที่จะมี 3 ประสานตัวล่าตะข่ายในแดนบนอย่างสเตฟาน เอลชาราวี ตอมาโซ บาดาซี และหัวหอกตัวเป้าชาวเบลเยียมอย่างโรเมลู ลูกากู ส่วนทางด้านฝากฝั่งทีมเยือนทัพมาลายูเวนตุส ในเกมนัดนี้พวกเขาก็จะหมดสิทธิ์ใช้งาน คีแนน ยูดิส และอเล็กซานโด 2 ตัวผู้เล่นที่ยังคงมีการบาดเจ็บอยู่ในตอนนี้ ซึ่งในเกมนัดนี้ครับ ก็คาดว่ากุนซือของพวกเขาอย่างแม็กซิมิเลียโน อาเลกีก็น่าจะจัดทัพให้ลูกทีมมาในระบบ 3-5-2 โดยที่ในเกมนัดนี้นะครับ 3 กำลังหลักในแดนกลาง พวกเขาก็จะส่งทางด้าน คาร์ลอส อาคาลาส อาเดรียน ราบิโอ และมานูเอล โลคาเตลลี่ ลงสนามเป็น 3 ประสานออกซ้ายเป็นตัวจริง ในหัวใจในแดนกลาง โดยที่คู่กองหน้าในเกมนัดนี้ก็จะเป็นทางด้านเฟเดริโก เคียซ่ายืนคู่กับดูซาน วลาโฮวิชสำหรับราคาเมกันในเกมคู่นี้ ราคาก็ยังคงเปิดมาอยู่ที่ราคาเสมอกันนะครับ โดยที่ในอัตราการจ่ายราคาค่าน้ำทดแทน ก็กลายเป็นทางฝั่งทีมเยือน ที่พวกเขาก็ได้อัตราการจ่ายราคาค่าน้ำที่น้อยกว่า ซึ่งก็อยู่ที่ราคา 1.85 และสำหรับกับกระแสที่ทางในฝากฝั่งต่างประเทศในตอนนี้ กระแสที่ออกมาก็กลับกลายเป็นทางฝั่งเจ้าถิ่นนะครับที่พวกเขาก็มีกระแสการปรับตัวมากกว่าอยู่ในตอนนี้ และแม้ว่ากับกระแสที่ออกมาจะได้เอียงไปในทางฝั่งของเจ้าถิ่นอยู่ก็ตามนะครับแต่ถ้าเรามาดูผลงานของทางฝั่งโรม่าเองแล้ว ก็ต้องยอมรับครับว่าในช่วงหลังผลงานของพวกเขาก็ยังขาดความสม่ำเสมอ แถมในตอนนี้เองครับทางฝั่งเจ้าถิ่นก็น่าจะยังคงวุ่นๆอยู่ ก็เนื่องจากพวกเขาก็ยังมีเกมเชียร์ตาในช่วงกลางสัปดาห์ที่ต้องเจอกับทางด้านเลเวอร์คูเซ่นรออยู่ และแม้ว่ากับเรทราคาที่เปิดออกมาจะอยู่เพียงแค่ราคาเสมอกันก็จริง แต่ถ้าจะดูเรื่องของขุมกำลังและสภาพร่างกายแล้ว ทางฝั่งทีมเยือนยูเวนตุสก็น่าจะฟิตและมีสภาพสมบูรณ์กว่า และกับทิศทางในเกมคู่นี้ครับผมก็ยังคงมองว่ายูเวนตุสก็น่าจะบุกมาเบียดเอาชนะไปได้ที่สกอร์1-0ครับดังนั้นกับการชี้ชัดของผมในเกมคู่นี้ ผมจึงขอชี้ชัดไปที่ยูเวนตุสบุกมาฉุดชัยได้ครับ ก่อนที่เราจะจบคลิปของเราในวันนี้ เรามาสรุปแนวทางการชี้ชัดทั้ง 6 คู่ ที่ผมและทีมงานก็ได้ฝากให้ไว้เป็นแนวทางก่อนนะครับ เกมคู่แรกการท่าเรือ FC จะพบกับทางด้านชลบุรี FC ซึ่งกับแนวทางของผมในเกมคู่นี้ก็อยู่ทางฝั่งทีมเยือนชลบุรี FC โดยก็ให้รองทางฝั่งเจ้าถิ่นไปที่ราคา 1 ลูกควบ 1 ลูกครึ่ง เกมคู่ที่ 2 ไบรตันจะเปิดรังพบกับทางด้านแอสตัน วิลล่าซึ่งกับแนวทางของผมในเกมคู่นี้เองครับผมก็อยู่ทางฝั่งเจ้าถิ่นไบรตันโดยก็ให้รองทางฝั่งทีมเยือนแอสตัน วิลล่าไปที่ราคาปอปาตากลม เกมคู่ที่ 3 เชลซีจะเปิดรังพบกับทางด้านเวสต์แฮม ยูไนเต็ดซึ่งกับแนวทางของผมในเกมคู่นี้ก็อยู่ทางฝั่งทีมเยือนเวสต์แฮม ยูไนเต็ดโดยก็ให้รองทางฝั่งเจ้าถิ่นเชลซีไปที่ราคา 1 ลูก เกมคู่ที่ 4 ไอน์ทรัคแฟรงค์เฟิร์ตจะเปิดรังพบกับทางด้านเลเวอร์คูเซ่นซึ่งกับแนวทางของผมเองในเกมคู่นี้ครับก็ให้อยู่ทางฝั่งทีมเยือนเลเวอร์คูเซ่นโดยก็ให้ต่อทางฝั่งเจ้าถิ่นไอน์ทรัคแฟรงค์เฟิร์ตไปที่ราคาปอปาตากลม เกมคู่ที่ 5 ลิเวอร์พูลจะพบกับทางด้านสเปอร์ซึ่งกับแนวทางของผมเองในเกมคู่นี้ก็อยู่ทางฝั่งทีมเยือนสเปอร์โดยให้รองทางฝั่งเจ้าถิ่นหงแดงลิเวอร์พูลไปที่ราคา1ลูกครึ่ง เกมคู่สุดท้ายครับทัพหมาป่าโรม่าจะเปิดรังพบกับทางด้านยูเวนตุสและกับแนวทางของผมในเกมคู่นี้ก็อยู่ทางฝั่งทีมเยือนทัพมาลายูเวนตุสโดยก็ให้ต่อทางฝั่งเจ้าถิ่นโรม่าไปที่ราคาเสมอกันครับ และสุดท้ายท้ายสุดนะครับ หากพี่ๆท่านใดมีเกมคู่ไหนที่อยากให้ผมหาข้อมูลหรือวิเคราะห์เพิ่มเติม ก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ที่ Line ID @s74 ตัว และอีกหนึ่งช่องทางก็คือ QR Code ที่ผมได้ขึ้นให้ไว้นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ฟุตบอลในค่ำคืนนี้ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่ง กดหัวใจ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้ากับช่องศุภชัย บอลเด็ดกับแนวทางดีๆสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ